สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับมามีอีฟนะคะ ก็วันนี้ตามชื่อคลิปเลย เดี๋ยวเราจะมาเมาท์มอยกัน เรื่องของโลชั่นทาผิวลูกนะคะ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบเหมือนต้องตามหาเนื้อคู่เหมือนกันนะ คือโลชั่นเด็กอะบางตัวมันแบบเข้มข้นชุ่มชื้นก็จริงแต่ว่าเนื้อมันเหนียวทุกคนทาไปแล้วเด็กก็ไม่สบายตัวใช่ปะบางตัวเนื้อบางอะไรก็ดีแหละ แต่ว่ามันชุ่มชื้นไม่เพียงพอนะคะ หรือดีทุกอย่างเลยเนื้ออะไรก็ดี แต่พอลูกเราเล่นเหงื่อออกปุ๊บอ้าวตัวเหนียวไหนจะเรื่องกลิ่นที่เป็นแบบปวดหัวมาก <laughs> คือบางตัวโอเคแหละเหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายไม่มีกลิ่นไม่เติมน้ำหอมมาอะไรเงี้ย แต่ว่าด้วย ingredient ของมันด้วยกลิ่นของตัวครีมมันเองอะมันแบบไม่หอมนึกออกว่าจากที่ลองใช้โลชั่นของลูกมาพอสมควรนะคะ บอกเลยว่าวันนี้เจอเนื้อคู่ให้น้องวิกเตอร์แล้ว คือไม่ใช่แค่ว่ามามีชอบคนเดียวนะ คุณยายก็ชอบมากเหมือนกัน คุณยายบอกว่าไม่อยากให้วิกเตอร์เปลี่ยนไปใช้ตัวอื่นแล้วอะยายแบบออกตัวแรงมาก <laughs> นั่นก็คือนี่เลยค่ะ Bum Bum Organic Baby Face and Body Milky Lotion ค่ะ แบรนด์นี้ตัวเด่นๆของเขาเลยก็คือเจ้าสเปรย์ก้นนะคะ สเปรย์ก้นบัมบัมอันนั้นน่ะมามีก็ให้วิกเตอร์ใช้มาตั้งแต่เกิดเลยทุกคนจนตอนนี้10 เดือนแล้วก็ยังใช้อยู่นะ อันนั้นดีมากๆนะคะ เคยรีวิวไว้แล้วด้วยสามารถไปกดย้อนดูได้ และสำหรับ body lotion ของบัมบัมบอกเลยว่ามาช้าแต่ว่ามานะ ตอนแรกอะแบรนด์เขาว่าไม่มี body lotion นะคะรู้สึกว่าแบบเขามีตั้งหลายผลิตภัณฑ์เนาะแต่ว่าไม่มีโลชั่นสักทีอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ทำออกมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นโลชั่นที่ช่วยฟื้นบำรุงผิวทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกาย แล้วก็มีกลิ่นหอมที่เป็น signature เฉพาะของบัมบัมเลยค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่กลิ่นน้ำหอมนะทุกคน แต่ว่าจะเป็นกลิ่นจาก oil ธรรมชาติ 100% เลยค่ะ ก็จะเป็นกลิ่นที่มาจากผลส้มนะคะ แล้วก็มาจากดอกวานิลา มันจะเป็นกลิ่นแบบหอมอ่อนๆ feel good คือหอมเบาๆนุ่มๆ คือมันหอมไปทั้งวันเลยทุกคน กลิ่นหอมเขาเนี่ยไม่ซ้ำใครนะคะ แล้วพอเราทาให้ลูกเราอะลูกเราก็แบบนึกออกไหมเด็กตัวนุ่มๆหอมๆอะไรเงี้ยคืออยากฟัดอยากกอดลูกไปทั้งวันจริงๆอะและจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของโลชั่นบัมบัมนะคะ ก็คือเขาจะเป็นเนื้อ milky ค่ะ เนื้อน้ำนมนะ นุ่มละมุนแล้วก็อ่อนโยนกับผิวลูกน้อยจริงๆค่ะ ซึมไวด้วยนะ แต่ว่าให้ความชุ่มชื้นยาวนานเลย ทาได้ทั้งหน้าแล้วก็ตัวนะคะ ขวดเดียวจบเลยค่ะ แล้วเขายังเป็นโลชั่นสำหรับ baby ที่ได้รับการรับรองจาก Dermatologist Test ด้วยนะคะ จากสถาบัน Dermscan ประเทศฝรั่งเศส เด็กแรกเกิดแล้วก็น้องๆที่ผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถใช้ได้ แล้วก็ไม่มีสารที่อาจจะก่อให้เกิดการระคายเคืองนะคะ ทั้งสีพาราเบน mineral oil แล้วก็แอลกอฮอล์และก็สารอื่นๆอีกนะคะ เยอะแยะมากมาย และสารสกัดของเขานะคะนำเข้าทุกตัวค่ะ เป็นออร์แกนิกถึง 98% ได้รับการรับรองจาก EcoCert USDA นะคะ แล้วก็ได้รับการรับรองจาก JAS Organic ด้วย บอกเลยว่าพรีเมียมมากจริงๆนะสำหรับโลชั่นตัวนี้ สารสกัดเด่นๆในตัวนี้เลยเนี่ยก็จะมาจากออร์แกนิกแครนเบอรี่นะคะ ก็เขาจะเป็นเหมือนพรีไบโอติกทุกคน มันก็จะช่วยปรับสมดุลแบคทีเรียที่ดีบนผิวลูกน้อยของเราเนี่ย ทำให้ผิวของลูกน้อยนะคะ สมดุลแล้วก็แข็งแรงชุ่มชื้นไม่แพ้ง่าย แล้วก็ยังมี natural olive oil ค่ะ อันนี้ก็จะอุดมไปด้วยพวกวิตามิน B วิตามิน E นะคะ ช่วยลดอาการพวกผิวแห้งแตกลอกต่างๆเนาะก็คือเขาจะซึมไวนะคะ แล้วก็ไม่เหนียวให้ความชุ่มชื้นกับผิว และที่เจ๋งมากตัวนี้คือเขาใช้เป็น double ceramide ค่ะ จะบอกว่า ceramide เนี่ยเหมือนเป็นหัวใจหลักนะคะ เป็น key หลักในการทำให้ผิวแข็งแรง ช่วยลดการระคายเคืองนะคะ ลดอาการแดง ลดการอักเสบ แล้วก็ไม่ทำให้ผิวไวต่อแดด พูดง่ายๆ อธิบายง่ายๆเลยเซลล์ผิวของเราเนี่ยแต่ละก้อนก้อนๆเนี่ยมันก็เรียงเรียงกันใช่ไหมแต่ว่าทีเนี้ยมันเรียงกันแล้วมันไม่มีอะไรเชื่อมอ่ะมันก็พังทลายลงนึกออกปะพอผิวแบบเซลล์ผิวมันไม่เรียงกันดีๆอ่ะเวลาเจอมลพิษเจอลมเจอแดดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเกิดอาการระคายเคืองได้ง่ายเนาะผิวมันก็จะไม่แข็งแรง ทีเนี้ยพอจะให้มันเชื่อมกันได้เนี่ยไอตัวเชื่อมนี่แหละค่ะก็คือ ceramide เพราะฉะนั้น ceramide มันก็เลยเป็นอะไรที่จำเป็นแล้วก็สำคัญมากๆนะคะ มันเป็นเหมือนไขมันอย่างหนึ่งอ่ะเป็น lipid อย่างหนึ่งซึ่งในโลชั่นตัวเนี้ยเขาใช้เป็น nano lipid ค่ะ มันก็จะมีอนุภาคที่เล็กนะคะนาโนเลยทุกคนเขาก็จะซึมเข้าสู่ผิวได้แบบง่ายดายนะคะ แล้วก็ซึมไวค่ะ แล้วก็ยังมี natural emulsifier นะคะ มันก็คือตัวสร้างเนื้อครีมขึ้นมา อันนี้เนี่ยเขาใช้จากพืชธรรมชาตินะ เพราะฉะนั้นก็จะมีความรักโลกด้วย เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็จะไม่ทิ้งคราบไว้บนผิวทำให้เนื้อครีมของเขาเนี่ยมีความเนียนนุ่มนะคะ เป็นเกราะป้องกันผิวจากมลภาวะ แล้วก็ได้รับการรับรองมาตรฐาน Ecocert มาแล้ว วิธีใช้โลชั่นตัวนี้นะคะ ก็เหมือนกับโลชั่นทั่วๆไปเลยก็คือจะทาให้น้องหลังจากอาบน้ำทุกวันเช้าเย็นนะคะ ก็จะทาได้ทั้งตัวเลยค่ะ แล้วก็เนื้อครีมเขาเนี่ยซึมเร็วจริงๆนะ น้องเนี่ยไม่เหนอะหนะตัวด้วย แล้วก็น้องวิกเตอร์เขาชอบเป็นผื่นที่แก้มบ่อยๆค่ะ ผิวหน้าของวิกเตอร์คือแห้งแล้วก็แพ้ง่ายมากนะคะ ซึ่งไม่เหมือนหน้าแม่เลย <laughs> ถ้าช่วงไหนที่เขาผิวแห้งอะไรเงี้ยเราก็จะทาตัวเนี้ยให้เขาระหว่างวันด้วย คือเราก็สามารถทาได้บ่อยเท่าที่เราต้องการแหละ บางทีตื่นจากนอนกลางวันเนี่ยค่ะ ก็พาน้องเขาไปล้างหน้าอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็ทาโลชั่นให้เขาด้วย ผิวน้องเนี่ยเนียนนุ่มชุ่มชื้นขึ้นเลยนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆค่ะ แม่ดมแล้วแบบชื่นใจมากสำหรับราคานะคะ 750 บาทค่ะ ปริมาณ 240 ml นะ ถือว่าโอเคเลยนะคะ เพราะว่าเราใช้ให้ลูกอะลูกเรา baby เนาะตัวเล็กไม่ต้องใช้เยอะมาก แล้วก็อีฟใช้ให้วิกเตอร์ขวดหนึ่งก็ได้ 2 เดือนนะคะ พอดีพอดีสำหรับแม่ๆที่มีน้องผิวแพ้ง่ายนะคะ หรือว่าอยากเลือกผลิตภัณฑ์อะไรที่แบบพรีเมียมให้ลูกใช้อะก็ลองดูนะคะ บอกเลยว่าโลชั่นตัวนี้แบบใช้ดีจริงๆ แล้วก็ไม่ผิดหวังแน่นอน โอเค ก็ยังไงวันนี้มามีมาอัปเดตเรื่องโลชั่นลูกให้ฟังกันเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ อย่าลืมกด subscribe ก็ติดกระดิ่งด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย